ครับ มื้อนี้สวัสดีนะครับ บ่ได้อัปคลิปลงโดนแล้ว มื้อนี้พาป๊ามิตรเฮามาหากวาดใบก้ามปู อันนี้กวาดอยู่ที่เทศบาลตำบลสีแก้วนะครับ ไปสร้างงานสร้างรายได้นะครับ พอได้เงินซื้อเหล้าขาวกินว่าซั่น กับทีมงานหนุ่มนอนนานะครับ บรรยากาศของเทศบาลตำบลสีแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาติดต่อเพิ่นมื้อนี้ โอ้ เพิ่นใจดีครับ ให้กวาดเลย ทำความสะอาดพร้อมว่าซั่น นี่นะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ได้งานได้เงินนำนะครับ ไผนะครับที่มีต้นก้ามปูนะครับ อยากให้ไปกวาดนะครับ มันรกนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ในช่องของเฮานี่แหละครับ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ มื้อนี้ก็หากินง่ายๆ เต็มเข่งแล้วก็เทครับ เทบัด มื้อนี้หมานอยู่ครับ มื้อนี้ได้หลายพอสมควรนะครับ เต็มรถเลยนะครับ ก็ฝากแหน่เด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อนะครับ หรือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของหนุ่มนอนนาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกำลังสิเฮ็ดออกมาอีกหลายๆอย่างนะครับ ว่าสิเป็นดินปลูก น้ำส้มควันไม้นะครับ ถ่านไบโอชานะครับ อันนี้เพิ่นกวาดกองไว้ให้นะครับ มาหอบเอาเลยว่าซั่น หนึ่งกอง สองกอง สามกอง สบายๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิหอบใบไม้ซอยป๊ามิตรเฮาจักบาดก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณครับ